เอ เจ หลอกโคดี้มากระทืบ เพื่อโอกาสชิงแชมป์โลก WWE สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวจากศึก smackdown ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้หลักๆ คลิปนี้เราจะพูดถึงเนื้อเรื่องเดียวนะ อันนี้บอกไว้ก่อนจะได้ไม่เรียกว่าเกินความคาดหวัง เพราะว่าบังเอิญว่าวันนี้ผมมีธุระนะก็เลยอาจจะรีบๆหน่อย แต่ว่าก็ยังหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของ AJ Styles นะที่เรียกได้ว่า เป็นการ retire เก๊ retire ปลอม หลอกว่าจะ retire แต่ว่าความจริงแล้วเป็นการหลอก Cody Rhodes ออกมากระทืบนะฮะ ก็รอดูกันว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามกันในคลิปนี้เพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับ สามารถที่จะสนับสนุนได้ครับ ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ แล้วเริ่มครับจากเรื่องราวของ AJ Styles จะเห็นได้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเป็นธีมที่ใช้คำว่าไงล่ะ พยายามที่จะให้คนดูอ่ะรู้สึกว่านี่จะเป็นการเดินออกไปแล้ว เอ เจ ประกาศว่าเขาจะ retire จากการปล้ำอันนี้ recap เล็กน้อยจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า AJ Styles ถ้ามองไป week ก่อนเนาะอ่า week ก่อนอ่าที่ที่ผมก็ลงไว้ในในหน้าเพจแหละว่าตอน smackdown ที่ซาอุถูกไหมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะครับ AJ Styles เนี่ยพยายามที่จะไปขอโอกาสจาก Nic Aldis อ่าไปขอโอกาสว่าเนี่ยเขาอยากจะชิงแชมป์กับ Cody Rhodes อีกสักครั้ง ไม่ว่าใครจะเดินออกมาจากศึกใหญ่ King and Queen of the Ring ไม่ว่าจะเป็น Cody Rhodes หรือว่า Logan Paul นะครับแต่ว่า Nic Aldis ที่ตอบกลับไปเขาก็ตอบแบบสุภาพนะเออเพราะว่าแน่นอนว่าคือแน่นอนมองไปแล้วก็รู้ว่ามันรู้จักกันนะนะเออถ้าไม่ได้แบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะหรือไม่ได้หลอกตัวเองอ่ะมันก็รู้จักกันอยู่แล้วแหละมันเคยสู้กันตอน ที เอ็น เอ คู่นี้ นะแต่ว่า Nic Aldis เนี่ยบอกเลยว่า ถ้าเป็นเขาเนี่ยในในมุมของการเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย กับคนรู้จักกันความเคารพต่อ AJ Styles เขาสามารถให้สิทธิ์ที่ว่านี้ได้ แต่ในฐานะ ผู้จัดการทั่วไปของ smackdown ในการทำงานที่เขาต้องการทำอย่างเที่ยงตรง มัน ไม่สามารถให้แบบนั้นได้แล้ว AJ Styles จำเป็นจะต้องไปต่อแถว หรือว่าไปรอต่อแถวใหม่ หรือว่าไปชนะมาเพื่อ earn it อ่ะเออให้เหมาะสมคู่ควรกับคุณค่าในการเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลก WWE นะครับตามนั้นทีเนี้ยสัปดาห์นี้เนี่ยโผล่มา เอ เจ ก็นั่งรออ่า Nic Aldis อยู่ในห้องทำงานของ Nic Aldis นะซึ่ง Nic Aldis ก็เดินเข้ามาแล้วก็พูดคุยกัน เอ เจ เนี่ยบอกว่า ผมได้กลับไปคิดถึงเรื่องที่พูดคุยกันของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาแล้ว แล้วทำให้ผมเนี่ยอยากจะขอเวลา ออกไปพูดถึงอนาคต อาชีพการเป็นนักมวยปล้ำของผมในวันนี้ นะครับ ซึ่ง Nic Aldis ก็บอกว่า โอเค ไม่ใช่ปัญหาเลย แต่ว่ามีอะไรอยากจะบอกผมก่อนหรือเปล่า เอ เจ ก็บอกว่ามันยากนะที่จะทำสิ่งนี้ คือถ้าโอเคผมให้ผมพูดแค่ครั้งเดียวก็พอบนเวทีตรงนั้นนะครับ ก็คือเหมือนว่าตอนนี้คือแบบแสดงว่าเรื่องไง โอ้โห ผมไม่อยากพูดคำว่า retire ตอนนี้ให้ผมไม่พูดแบบชัดๆ ชัดเจนบนเวทีดีกว่า เออ ตามนั้นซึ่งโอเค ก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะเล่นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิก ผมไม่ได้แคปมานะ กราฟิกเนี่ยก็จะมีรูป AJ Styles ยุคเก่า ยุคใหม่ แล้วก็ยุคปัจจุบันอะไรอย่างงี้ว่า แล้วก็เขียนว่า เอ เจ พูดถึงอนาคตของตัวเองประมาณนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมี อ่า มีสัมภาษณ์ อ่า เมียยิม นะ เมียยิมที่จริงๆก็เป็นสมาชิก โอ ซี เนี่ย นะ ก็ถูกสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่ว่า เนี่ย ตอนเนี้ยข่าวลือเนี่ยมันแพร่สะพัดไปทั่วว่า AJ Styles กำลังจะเลิกจากการปล้ำจะกำลังจะ retire นั่นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่เมียยิมก็ก็บอกว่าไม่สามารถอธิบายได้ เพราะว่าเธอเองก็ไม่ค่อยได้คุยกับ เอ เจ ช่วงหลังเหมือนกัน นี่คือเรื่องที่ทิ้งไว้ แต่เมียยิมก็ไปมีเรื่องกับนายแจ็คต่อว่ากันไปนะครับ ตามนั้น แล้วก็ทีเนี้ยมาสู่ segment ในช่วงปิดรายการนะ AJ Styles กำลังเดิน ค่อยๆเดินออกไปเพื่อเตรียมที่จะมีการประกาศ retire เนื้อออกไหมเออ คือเขาบอกเราแบบนั้นนะนะ เออ ผมพูดให้เราเข้าใจง่ายนะ ซึ่งก็มี แอล เอ Knight โอ้โห ที่เป็น blood feud เลยนะ ตีกันยับ ถูกไหมฮะ ก็มา ก็มาขวางทางแล้วบอกว่า คือถ้าข่าวลือที่ว่ามันเป็นจริงอ่ะ ฉันเคารพนายนะ เอ เจ อ่า นะ ประมาณนั้นก็แบบเลิกแล้วต่อกัน เออ เพราะก่อนหน้านี้ตีกันยับ แล้วก็เดินมาถึง Cody Rhodes นะครับ เอ เจ เจอ Cody Rhodes ก็จับไม้จับมือกัน แล้วก็กระซิบอะไรบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวจะมีเฉลยในตอนหลังนะครับ แล้วก็กอดกัน โคดี้ก็จะดูแบบค่อนข้างจะ emotional มาก อ่า เศร้าๆหน่อย เศร้าๆหน่อย แล้วก่อนที่จะมาเดินมาเจอกับทางด้านของ โอ ซี นะ ก็คือคาร์ล แอนเดอร์สัน และก็ลุคแกโล นะครับ ซึ่ง เอ เจ ก็ชวนให้ออกไปด้วยกัน เพื่อไป ไป ไปที่เวทีเพื่อเขาจะได้ประกาศเรื่องตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เอ เจ ออกมาพร้อมกับ โอ ซี แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เขาบอกว่า อ๋อ ลืมไป ต้องบอกก่อนว่า ไอ้ระหว่างที่ผมพูดว่าเล่นใหญ่ ถ้าฟังนักพากย์ด้วยเนี่ย จะยิ่งรู้สึกถึงความเล่นใหญ่ เพราะว่า คอรีเกรฟ นะ คอรีเกรฟ ที่เป็นนักพากย์เขาบอกว่า เขาเล่าไปเลย เล่าเหมือนว่าวันนี้ เอ เจ จะ retire จริงๆ เออ คอรีเกรฟ เนี่ยบอกว่า ผมเคยเจอ เอ เจ สมัย เอ็น ดับเบิลยู เอ เขาปล้ำกับผม เขาสอนผมมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น ผมเรียกเขาว่าเขาคือเพื่อน เขาคืออาจารย์ และผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับเขา ว่าง่ายๆก็คือว่ามันชัดเจนมากว่ามันมันมันพยายามทำบรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ ตามนี้ ซึ่ง เอ เจ ก็ก็พูด เริ่มพูดแล้วเขาบอกว่า ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ผมคิดถึงเรื่องที่ Nic Aldis บอกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าหากว่าผมอยากจะชิงแชมป์กับ Cody Rhodes ผมก็ต้องไปต่อแถวใหม่ เขาต้องทำงานในฐานะผู้จัดการทั่วไปผมเข้าใจดีนะ ผมคิดถึงเรื่องนี้มาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อ่า ผมและผมจะพูดเรื่องนี้จากใจ ผมคงทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว หมายถึงว่าไปต่อแถวแล้วก็ไปค่อยๆไต่ระดับมาชิงแชมป์อ่ะเออพอ เอ เจ พยายามย้ำเรื่องที่ว่าเขาไม่มีเวลาแล้ว ตอนที่คุยกับ Nic Aldis สัปดาห์ก่อนเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาแล้ว ก็คือประมาณว่าเวลามันนับถอยหลังร่างกายถดถอยแก่ขึ้น แล้วก็นับถอยหลังสู่การ retire นะครับ เอ เจ บอกว่าอ่าคือเขาใช้เวลาช่วงนี้ของชีวิตเนี่ย มันชัดเจนมากแล้ว แล้วก็ปล้ำมวยปล้ำมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะทำทุกอย่างบนเวทีมาหมดแล้วนะครับนะแลกมาหมดเลือดเหงื่อ แล้วก็หยดน้ำตาทุกอย่างที่ต้องพบเจอกันมา เพื่อให้ AJ Styles กลายเป็น Phenomenal อย่างที่เราได้เห็นกัน แล้วก็มีร้องไห้ มีแบบว่าไง เริ่มร้อง เริ่ม เริ่มแบบ emotional มากขึ้น มากขึ้นอะไรระหว่างเรา ทีนี้ เอ เจ โยงเข้าสู่เรื่องราวของครอบครัวของเขา เขาบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกชายผมเรียนจบ high school อ่าผมได้ไปที่นั่นด้วยอ่าในการในการในที่เขาเรียนจบเสร็จปั๊บก็พามาฉลองที่บ้าน พาลูกมาฉลองที่บ้านครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของลูก ซึ่งก็มีครอบครัวบ้านอื่นด้วยอะไรแบบนี้นะในตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องที่มันมาเรียกว่าจี๊ดใจนะ AJ Styles ทำให้ย้อนกลับมานึกนะถึงความรู้สึกที่ว่าเขาพลาดช่วงเวลาแบบนี้ไปมากแค่ไหนกันนะ ก็คือพลาดช่วงเวลาที่เขาเนี่ยจะมีเวลาให้กับลูกของเขาบ้าง ซึ่ง เอ เจ ลูกเยอะถูกไหมเออ เอ เจ บอกว่าแทนที่เขาจะเป็น Phenomenal AJ Styles บางทีเขาควรจะกลับไปเป็น Phenomenal Father เออที่บ้านอาจจะดีกว่าหรือเปล่านะครับเศร้าเศร้าซึ้งนะแล้วก็เรียกแกลโลแอนเดอร์สันมามาเข้ามาหน่อย ซึ่ง เอ เจ ก็บอกว่า อ่า คือฉันทำสิ่งเนี้ยโดยที่ไม่มีพวกนายไม่ได้ นะ แล้วก็รักพวกนายมากๆนะ แล้วก็มาทำสิ่งนี้เป็นครั้งสุดท้ายกันเถอะ เออ ก็คือทำ Too Sweet Too Sweet ทุกคน Too Sweet กัน นะ แล้วก็ แล้วก็กอดกัน โห เป็นซีนแบบ เรียกว่าเศร้า พยายามเศร้าอย่างจริงจัง นะ เออ ตามนั้น แล้วก็ เอ เจ ก็บอกว่า แต่ก่อนที่ผมจะไปเนี่ย ผมได้กระซิบกับ Cody Rhodes เอาไว้ นะ ถ้าไม่ว่ากันอยากที่ออกให้ออกมาพูดคุยกันสักหน่อย ซึ่งโอเค โคดี้ก็เปิดออกมาคุยกับ กับ AJ Styles นะ เอ เจ ก็บอกว่า ฉันอยากจะมองในตาของแกอีกครั้งหนึ่ง และฉันอยากจะบอกว่า ฉันมีหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดตลอดกาล ในใจของฉันที่ลียงฝรั่งเศส แฟนๆที่น่าสุดยอดมาก คือ คือถ้าหากว่าอยากจะให้แมตช์ไหนเป็นแมตช์สุดท้ายของฉันก็ควรจะเป็นแมตช์นั้น แต่นี่ยังเป็น House that เอ เจ Styles built หมายถึง smackdown เนอะ เฮ้ยผมได้ยินคำนี้แล้วแบบ เรียกว่ารู้สึกขึ้นมาเลย รู้สึกขึ้นมาหน่อย เพราะว่า โอ้โห The House that เอ เจ Styles built เนี่ย SmackDown Live ตอนนั้นแม่งสุดยอดมาก เพราะว่า เอ เจ สุดยอดด้วย แล้วก็มวยปล้ำในภาพรวมสนุกด้วยนะ เออ คิดถึงตอนนั้นเลย <laughs> นะ แล้วก็ เอ เจ พอพูดเสร็จปั๊บเนี่ย ผู้ที่พี่บอกว่านี่ smackdown ยังคงเป็น The House that เอ เจ Styles built เนี่ย เขาก็พูดต่อว่า วันนี้ฉันเรียกแกมาโคดี้เพื่อจะส่งต่อกุญแจที่ว่านั้นให้ นะครับ ก็คือจะส่งต่อให้กับโคดี้นั่นแหละประมาณนั้น ขณะที่โคดี้ก็บอกว่า คือหลังจากจบแมตช์นั้นเนี่ยที่เจอกันที่ backlash ฝรั่งเศส เราได้มีการพูดคุยกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ผมแค่อยากจะถามคุณว่า เราโอเคหรือเปล่า ก็เป็นการส่งข้อความไป เอ เจ ตอบกลับว่าสบายดีมาก little bro เออ นะ ซึ่ง มัน คือผมสามารถบอกได้หลายเรื่องราวแหละเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนี้ แต่ในฐานะของผม และนักมวยปล้ำหลังฉากที่ผมขอเป็นตัวแทนก็แล้วกัน คุณ เอ เจ Styles คือ Big Bro เป็นพี่ใหญ่ นะของพวกเรามาเสมอ และขอบคุณมากๆ เอ เจ Styles นะ จบพูดจบเรียบร้อยนะ แล้วก็เริ่มยกไม้ยกมือ ผมว่าเอาพุ่งตรงนะ พุ่งตรงนะ คือถ้าคุณเห็นสูตรคุณต้องเริ่มคิดแล้ว หรือถ้ามันชูมือท่าเดียวกันคุณต้องเริ่มคิดแล้ว เออ เอ้ย มัน เอ้ย มันยังไงนะ มันคุ้นๆหรือเปล่า เออชูมืออะ เอ เจ ก็ชูมือแบบดูเป็นคนแก่อะเออซึ่งผมมองแล้วแม่งผิดปกติมาก ดูแบบโอ้แบบโอ้ยจะ retire แล้วจะ retire แล้วอยู่ดีๆก็แก่ขึ้นมานะเออ แล้วก็อาโคดี้มามาชูมือให้มา มายกมือให้อะไรอย่างงี้เฮ้ยพายแฟนๆเฮ้ยเฮให้ เอ เจ หน่อยครับเฮให้พี่ เอ เจ หน่อยเออเขาจะ retire แล้วปะเฮเขาหน่อย ประมาณนี้ พยายามอย่างเต็มที่สำหรับพี่โคดี้สุดท้ายชูไปชูมาหันซ้ายหันขวา เอ เจ แม่งล่อเขาให้และตู้เข้าไปจัดการ clothesline นะแล้วก็ชัดเจนมากว่านี่คือแผนของ AJ Styles มาเสมอ นะครับ เอ เจ แม่งรอบอ่าอ่าเล่นงานทางด้านของ Cody Rhodes จัดการทุบทุบอัดอัดนี่ข้างอ่าภาพนี้ผมแคปมาเพราะอะไรเพราะคุณจะเห็นข้างหลังว่า ไอ้พวก โอ ซี มันขำคิกคักคิกคักกันอยู่เออนะ Cody Rhodes มันโง่จริงๆอะโดนหลอกมาง่ายๆอย่างนี้เออเห็นไหมกระโดนกระทืบกระทืบทุบๆกันไป ซึ่ง โอ ซี เนี่ย ก็คือมีหน้าที่กันไม่ให้ยามไม่ให้ยามมามายุ่งมาแยกอ่าไม่ให้ Nic Aldis เข้ามาในพื้นที่ AJ Styles จะได้เล่นงาน Cody Rhodes ได้อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็จัดการ Styles Clash ซะให้เรียบร้อย นะกับพื้นเออจากบันไดเหล็กระยะสั้นเออ แล้วก็ปิดไปด้วยภาพนี้แล้วก็คอรีเกรฟตอนแรกที่ชมชมอยู่ ที่ชื่นชม AJ Styles ก็จบด้วย AJ Styles you son of a บบบถูกไหมเออนะตามนั้น ก็เป็นการจบ smackdown ตอนล่าสุดไปในในเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเอาจริงผมว่าที่ เอ เจ พูดอะส่วนมากมันก็เป็นเรื่องจริงนะแต่ว่ามันอาจจะถูกซ่อนเอาไว้อย่างเช่นแบบบอกกับไอ้พวก โอ ซี ว่าเฮ้ยเนี่ยกูทำเรื่องนี้ไม่ได้นะถ้าไม่มีพวกมึงใช่ถูกต้องเพราะว่าไอ้มีมีไอ้สองคนนั้นมันก็จะมาการให้ เอ เจ กระทืบ Cody Rhodes ได้อะไรแบบนี้ ประมาณนั้นเออหรือว่าหลายๆอย่างก็พูดไปอะพูดไปไปทำให้มันเป็นบรรยากาศของการ retire แต่ผมก็พูดไปแล้วว่าถ้าคุณเห็นเนี่ยคุณต้องเริ่มคิดแล้วเออต้องเริ่มคิดตามนะว่าเอ๊ะมันยังไงนะมันแปลกๆหรือเปล่าเพราะว่าจริงผมก็เลื่อนๆไถทวิตดูมันก็มีคนทักตั้งแต่เห็นเห็นสูท เอ เจ แล้วแหละ ผมแม่งแปลก แม่งแปลกมากอยู่ดีๆมาสูทสีสีสีน้ำเงินสีฟ้าอย่างนี้ถูกไหมเออก็ไม่เคยใส่ เออแล้วก็มันก็หน้าตาเหมือนเหมือนกับตอนที่ Mark Henry ใส่สูทแซลมอน เออตอนนู้นนะตีกับจอห์นซีน่า เหมือนกันเดะก็คือออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จบอกว่าตัวเองแบบ คือนับถอยหลังหรือจะ retire อะไรประมาณเนี้ย เออแล้วก็ตัวแชมป์โลกก็ออกมาถือเป็นเกียรติให้กับนักมวยปล้ำที่ถือเป็นรุ่นพี่อ่าใช่ไหม เสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นก็คือล่อมากระทืบนั่นเองนะพูดง่ายๆเนี่ยในภาพนี้ผมเทียบให้ช็อตต่อช็อตเลยช็อตต่อช็อตเลยนะพูดก่อนเสร็จปั๊บแชมป์โลกมาอ่ะมาชูมือให้เสร็จปั๊บก็ turn ใส่จัดการกระทืบซะให้เรียบร้อย นะครับ ตามนี้ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่ถูกเรียกว่าสานต่อกันมานะ ก็อาจจะมีเรื่องมันเรียกว่า feel แบบซ้ำๆหน่อยประมาณนั้น แต่ตอนแรกเพราะตอนแรกกับผมมันนึกว่ามันจะเล่นเรื่อง Beat Up John Cena นะ เออ เพราะถ้าย้อนไปเนี่ยตอน Beat Up John Cena เนี่ย ก็คือ เอ เจ เนี่ยมันก็เอาไอ้พวกไอ้คาร์เนสันลูกแกโลมานั่นแหละ เออ แล้วก็ turn ใส่มันก็คือกระทืบจอห์นซีนาเหมือนกัน แต่เป็น เอ เจ กระทืบ ตอนแรกมันคือแบบสองคนนะ แต่ผมว่าถ้าทำเรื่องนั้นตอนนี้ก็คนก็คงไม่เชื่อ เพราะถ้าตอนนั้นก็คือว่า เอ เจ กับซีน่ามันเป็นพระเอกด้วยกันอะไรงี้ อ่า แล้วก็ โอ ซี มาบอกว่าจะกระทืบทั้งคู่ เสร็จปั๊บกลายเป็นกลายเป็นจาก สอง สอง กลายเป็นสามรุมหนึ่ง ก็คือ เอ เจ หันมาเล่นงานซีน่าอะไรอย่างงี้ แต่ทำตอนนี้แม่งคงไม่มีใครเชื่อนะ เพราะ โอ ซี แม่งกากเกิน มาเล่นมุกนี้อาจจะ work กว่า ไม่ใช่อาจจะหรอกแม่ง work กว่านะครับ ตามนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นการสานต่อเนื้อเรื่อง วนกลับมา AJ Styles หลังจากที่ต้องไปแวะโลแกนพอลนะ เอ เจ ก็มาชิงกับ น่าจะได้เป็นผู้ท้าชิงกับ Cody Rhodes ต่อไป ไม่ต้องต่อแถวแล้ว เพราะตอนนี้จากเรื่องการชิงแชมป์โลก ในการไป earn it นะ ชนะแมตช์ผู้ท้าชิงอะไรต่างๆนานา ตอนนี้กลายเป็นว่ามันมีความ personal มากขึ้น เพราะว่ายังไงโคดี้โดนกระทืบ มันก็คงไม่ มันก็คงไม่ปล่อยให้ให้ เอ เจ กระทืบฟรีถูกไหมมันก็คงจะกลับมากระทืบในภายหลัง ก็คงจะต้องตีกันต่อไป เพราะฉะนั้นรอติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับนะเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วนะครับ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory หรือถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับ ผ่านทางระบบ Super Thanks และคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ